คำเตือน วิดีโอดังต่อไปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางส่วนจากมังงะ Legend of Star General และเนื้อหาบางส่วนอาจมีการคลาดเคลื่อนเนื่องจากผู้จัดทำมีการแปลและเรียบเรียงมาจากภาษาจีน ดังนั้นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงขอบคุณครับ
หัวข้อหลักของเราในวันนี้ก็คือ1ใน4เสาหลักของอาณาจักรชีซุย เจ้าของแม่ทัพดาราวิญญาณเหวินจง ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่ 6 Huang Miaoyin โอเค ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเรื่องของ Huang Miaoyin นะครับ ผมต้องขอพูดถึงเรื่องของสุสานจักรพรรดิเสียก่อน ดินแดนลับสุสานจักรพรรดิเนี่ยเป็นดินแดนลับที่ตอนนี้ก็ยังคงมีปริศนาอยู่มากมายหลายอย่าง แต่จากข้อมูลที่ทราบและข่าวลือที่ได้ยินมา ว่าดินแดนลับแห่งนี้เนี่ยได้มีการปิดผนึกแม่ทัพดาราวิญญาณที่ทรงพลังเอามากๆเอาไว้เครื่องหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าหากมีผู้ใดก็ตามที่ได้ครอบครองแม่ทัพดาราวิญญาณเครื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้ทวีปตะวันออกเนี่ยลุกเป็นไฟเลยทีเดียว ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยก็เลยจึงจำเป็นจะต้องปิดผนึกแม่ทัพดาราวิญญาณเครื่องนี้เอาไว้นะ โดยผู้ที่ทำการปิดผนึกก็คือผู้พิทักษ์สุสานจักรพรรดินั่นเอง ซึ่งผู้พิทักษ์สุสานจักรพรรดิเนี่ยก็จะเป็นปรมาจารย์ด้านค่ายกลที่คอยปกป้องและดูแลสุสานจักรพรรดิอยู่เรื่อยมา ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Huang Miaoyin ล่ะ คืองี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 100 กว่าปีก่อนในไทม์ไลน์ปัจจุบัน ได้มีปรมาจารย์ค่ายกลคนหนึ่งที่มีนามว่าซีกงจินได้เดินทางออกมาจากสุสานจักรพรรดิ โดยตรงนี้เนี่ยขอเล่าเสริมหน่อยนะครับ คือผู้สืบทอดสุสานจักรพรรดิจะมีเวลา 10 ปีก่อนที่จะทำการสืบทอดเนี่ยออกจากสุสานจักรพรรดิไปเพื่อเที่ยวเล่นหรือว่าสร้างครอบครัว โดยหลังจากครบ 10 ปีแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สุสานจักรพรรดิต่อไปจนกว่าจะสิ้นอายุไข โดยตอนนี้เนี่ยก็จะถึงตาของปรมาจารย์ซีกงจิ้นที่จะต้องออกไป นอกสุสานจักรพรรดิแล้ว โดยปรมาจารย์ซีกงจิ้นเนี่ยก็ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้มาพบกับแม่นางหวงยู่จื้อที่งานบทกวีหลัวเฉียวที่จัดขึ้นในอาณาจักรชีสุย โดยทั้งสองเนี่ยก็เจอกันแล้วก็กลายเป็นรักแรกพบนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็ได้ตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันก่อนที่จะอยู่ด้วยกัน โดยปรมาจารย์ซีกงจินก็ได้ตัดสินใจที่จะละทิ้งหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์เพื่ออยู่กับหวงยู่จื้อพร้อมกับลูกในท้อง แต่ในเวลานั้นเนี่ยปรมาจารย์ซีกงจินก็ไม่ได้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะตามมาหลังจากที่ทำให้ตระกูลหวงเนี่ยขุ่นเคืองเลยนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยตระกูลหวงมีอำนาจมาก แล้วก็แม่นางหวงยู่จื้อก็เป็นคนในตระกูลหวงเนาะ การที่ปรมาจารย์ซีกงจิ้นที่เป็นคนที่มาจากไหนไม่รู้เนี่ยไปลักพาตัวลูกสาวตระกูลหวงมาแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันไปกินอยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือทำให้ตระกูลเนี่ยไม่พอใจมากๆแล้วก็ตามไล่ล่านั่นเอง ไม่นานหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยได้แต่งงานกัน ทั้งสองคนเนี่ยก็โดนตระกูลหวงเนี่ยตามไล่ล่า โดยระหว่างการไล่ล่าแม่นางหวงยู่จื้อก็จำเป็นจะต้องคลอดก่อนกำหนด หลังจากคลอดก่อนกำหนดแล้วเนี่ยแม่นางหวงยู่จื้อก็ได้เสียชีวิตลง โดยเด็กที่คลอดออกมาคนนั้นเนี่ยก็คือ Huang Miaoyin นั่นเองครับ โดยหลังจากที่ การจากไปของแม่นางหวงยู่จื้อ ปรมาจารย์ซีกงจิ้นก็ได้หลบหนีมาที่ภูเขายี่กง และได้อาศัยอยู่ในภูเขาพร้อมกับดูแลลูกของ ตนตลอดมา จนกระทั่ง Huang Miaoyin เนี่ยมีอายุครบ 9 ขวบ ก็ได้เป็น host ของแม่ทัพดาราวิญญาณเหวินจง และเป็น ปรมาจารย์ที่เรียกว่าอายุน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้ คือในเรื่องก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าตัวของ Huang Miaoyin เนี่ยได้รับแม่ทัพดาราวิญญาณเหวินจงมาตอนไหน แต่คือตอนที่ เธออายุ 9 ขวบ เธอก็มีแม่ทัพดาราวิญญาณเหวินจงแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในระดับโลกขั้นต้นแล้วด้วย ซึ่งถ้าถามว่า 9 ขวบอยู่ในระดับโลกขั้นต้น นี่เรียกได้ว่าเป็นโคตรอัจฉริยะในทวีปตะวันออกเลยทีเดียวครับ เพราะว่ากว่าที่หลายคนจะไปถึง ระดับโลกขั้นต้น ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกของตระกูลขุนนางใหญ่ๆเนี่ย ก็จะอยู่ช่วงประมาณ 18 ถึง 20 ปี อันนี้ก็คือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากแล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เป็น host แม่ทัพดาราวิญญาณ แล้วคุณอายุไม่ถึง 20 ปี แล้วคุณอยู่ในระดับสวรรค์ คนนั้นคือเป็นอัจฉริยะที่แบบสุดยอดมากๆ ซึ่งในปัจจุบันมีบันทึกแค่คนเดียวก็คือพ่อของพระเอกนั่นเอง โดย Huang Miaoyin เนี่ยก็อาศัยอยู่กับปรมาจารย์ซีกงจิ้งตลอดมาพร้อมกับสาวทาสสาวใช้คนหนึ่งที่ชื่อว่าจูเซียง จน Huang Miaoyin เนี่ยก็ใกล้จะครบอายุ 10 ขวบแล้ว ปรมาจารย์ซีกงจิ้งเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดวิชาค่ายกลให้ โดยสัญญาว่าเดี๋ยวหลังจากที่ปรมาจารย์ซีกงจิ้งเนี่ยออกไปทำธุระข้างนอกแล้วกลับมาจะพา Huang Miaoyin เนี่ยไปเที่ยวอาณาจักรเทียนตู แต่หลังจากที่ปรมาจารย์ซีกงจิ้งเนี่ยได้ออกไปจากค่ายคนภูเขายี่กงแล้วเนี่ยจูเซียงเนี่ย ก็ได้ใช้กลอุบายในการหลอกล่อ Huang Miaoyin ให้ปล่อยตัวนาง ซึ่งก็ทำสำเร็จนะครับ เพราะว่า Huang Miaoyin เนี่ยก็ยังอายุแค่ยังไม่ถึง 10 ขวบด้วยซ้ำก็เป็นเด็กตัวน้อยๆอะเนาะก็จะโดนแบบ คนหลอกใช้หน่อยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ซึ่งพอตัวของทาสจูเซียงเนี่ยโดนปล่อยออกจากการเป็นทาสแล้วก็ปล่อยออกจากภูเขายี่กงแล้วเนี่ยตัวของจูเซียงก็ได้แบบไปปล่อยข่าวลือให้กับตระกูลหวง ทำให้ในที่สุดเนี่ยตระกูลหวงก็ได้มาพบกับ Huang Miaoyin และได้พยายามที่จะทำลายค่ายกลป้องกันภูเขาเพื่อจับตัว Huang Miaoyin ไป หลังจากที่ค่ายกลเนี่ยถูกทำลาย Huang Miaoyin ก็ได้ต่อสู้กับ หวงเซินหนานผู้นำตระกูลหวงในเวลานั้นและเป็นปรมาจารย์แม่ทัพดาราวิญญาณที่อยู่ในระดับสวรรค์ขั้นสูงสุดถึงแม้ว่า Huang Miaoyin จะมีแม่ทัพดาราวิญญาณต้นกำเนิดที่ทรงพลังอย่างเหวินจง แต่ก็ด้วยขอบเขตพลังและประสบการณ์การต่อสู้ที่ต่างกันมากเกินไปของทั้งสองฝ่ายนะครับทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ย Huang Miaoyin ก็พ่ายแพ้ในที่สุด โดยก่อนที่นางจะถูกหวงเจิ้นหนานเนี่ยจับตัวไปเนี่ยก็ Huang Miaoyin ก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากปรมาจารย์ซีกงจิ้งจนสุดชีวิต แต่เมื่อนางสังเกตที่ป้ายที่เรืองแสงที่ปรมาจารย์ซีกงจิ้งได้ให้เอาไว้เนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยเข้าใจว่าปรมาจารย์ซีกงจิ้งเนี่ยก็คือได้จากโลกนี้ไปแล้วนั่นเอง และสุดท้ายเธอก็ถูกตระกูลหวงจับตัวไป ต่อมา 30 ปีก่อนไทม์ไลน์ปัจจุบัน ณ ใต้กำแพงสูงไปจาง อาณาจักรชีซุย Huang Miaoyin ได้ปรากฏตัวในฐานะหนึ่งในสี่ปราชญ์แห่งอาณาจักรชีซุย และในฐานะหัวหน้าตระกูลหวงคนปัจจุบัน เธอเนี่ยได้เข้าขัดขวางซูเหอหมิง ในการลักพาตัวหวงซูหนี่บุตรสาวของตระกูลหวง ซึ่งเธอก็ได้ขัดขวางได้สำเร็จจนทำให้ซูเหอหมิงเนี่ยต้องทำสัตย์สาบาน โดยสาบานไว้ว่าจะไม่เข้ามาเหยียบในอาณาจักรชีซุยอีกจนกว่าตัวเองจะบรรลุเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมาขอหวงซูนีไปแต่งงานด้วยนั่นเอง ต่อมาเนี่ยเธอได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่เมืองประติมากรรมทรายในภาคของเมืองประติมากรรมทรายเนาะเธอได้ตามหาวัตถุระดับเทพเจ้าที่เมือง จนได้บังเอิญถูกดูดเข้าไปในอาณาจักรลับของเผ่าเงือก หลังจากการทดสอบในอาณาจักรลับเนี่ยเธอก็ได้ทำความรู้จักกับซ่งหยุนเซียง และได้สัญญาว่าจะช่วยปกป้องชายแดนทางตอนใต้จากกระแสสัตว์ร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในเวลาต่อมาเธอก็ได้รับข้อความขอความช่วยเหลือจากองค์หญิงหลานฮวน ที่ออกไปทดสอบแม่ทัพดาราวิญญาณรุ่นใหม่ของอาณาจักรชีซุยที่ชายแดนทางตอนใต้ บวกกับณขณะนั้นในเมืองหยงอันก็ได้มีการจัดพิธีพระราชทานรางวัล การเป็นเจ้าของแม่ทัพดาราวิญญาณโจจูของซ่งหยุนเซียงพอดี เธอก็เลยถือโอกาสนี้ไปขอความร่วมมือช่วยเจ้าหญิงพร้อมกับไปร่วมแสดงความยินดีในตัวไปด้วย โดยหลังจากจบพิธีรับรางวัล เธอกับซ่งหยุนเซียงเนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปตามหาเบาะแสขององค์หญิงหลานฮวน แต่ในขณะระหว่างทางนั้น พวกเธอก็ถูกซุ่มโจมตีโดยกองโจรโพกผ้าเหลือง ซึ่งเป็นตัวการที่ลักพาตัวองค์หญิงไปนั่นเอง โดยในศึกครั้งนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของปรมาจารย์ระดับศักดิ์สิทธิ์ระหว่าง Huang Miaoyin เจ้าของแม่ทัพดาราวิญญาณเหวินจงปะทะกับหัวหน้ากลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองเจ้าของแม่ทัพดาราวิญญาณเตี่ยวกก การต่อสู้เนี่ยเป็นไปอย่างสูสี เนื่องจากพลังเนี่ยห่างกันไม่มาก แต่ด้วยการแทรกแซงของซ่งหยุนเซียงทำให้ Huang Miaoyin เนี่ยได้มีโอกาสเพิ่มพลังและโจมตีสวนกลับทำให้หัวหน้าโจรโพกผ้าเหลืองเนี่ยต้องล่าถอยออกไป โดยต่อมาเนี่ยซ่งหยุนเซียงกับเธอเนี่ยก็ได้แอบเข้าไปในหนึ่งในฐานลับของกลุ่มโจรโพกผ้าเหลือง และได้ช่วยเหลือตัวประกันพร้อมกับขโมยเครื่องสร้างรอยแยกมิติออกมาได้สำเร็จ และกำลังเดินทางกลับเมืองยงอันณปัจจุบันนี้นั่นเอง ในด้านพลังและความสามารถ Huang Miaoyin เป็นปรมาจารย์แม่ทัพดาราวิญญาณระดับศักดิ์สิทธิ์ในขั้นที่ 6 ในด้านทักษะการต่อสู้ถูกจัดว่าอยู่ในระดับสูง ซึ่งเธอก็ได้เรียนมาจากตระกูลหวง ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ในอาณาจักรชีซุย นอกจากนี้เธอยังมีการประยุกต์ใช้อาวุธบินกล้วยทะลวงสวรรค์บวกกับทักษะการใช้สายฟ้าของแม่ทัพดาราวิญญาณทำให้แข็งแกร่งเวลาที่ต้องต่อสู้กับศัตรูจำนวนมาก แต่ก็ยังทำได้ดีในรูปแบบการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเช่นกัน ในด้านของแม่ทัพดาราวิญญาณนั้น เธอเป็นเจ้าของแม่ทัพดาราวิญญาณต้นกำเนิดอย่างเหวินจง มีความสามารถในการควบคุมและสร้างสายฟ้าออกมาโจมตีเป็นวงกว้าง แล้วก็ยังมีอาวุธบินที่สามารถคอมโบกับสายฟ้าได้อย่างลงตัวทำให้ได้เปรียบอย่างมากในการต่อสู้ระยะกลาง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีดาบอัศนีที่สามารถใช้โจมตีระยะใกล้ได้อีกด้วย นอกจากนี้แม่ทัพดาราวิญญาณเหวินจงยังสามารถใช้พลังงานสายฟ้าจากธรรมชาติ เพื่อมาเพิ่มพลังให้กับตัวเองเป็นโหมด overload ได้อีกด้วย โดยรวมแม่ทัพดาราวิญญาณเหวินจงมีความยืดหยุ่นสูง สามารถต่อสู้ได้หลากหลาย และเน้นทำ damage เป็นวงกว้าง ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับแม่ทัพดาราวิญญาณประเภทเดียวกันอย่างเตียวกกที่มีลักษณะคล้ายคลึง แม่ทัพดาราวิญญาณเหวินจงนั้นจะมีความคล่องตัวที่มากกว่าเล็กน้อย โดยเตียวกกจะมีรูปแบบการป้องกันและลูกเล่นที่ดีกว่านั่นเอง โอเค ต่อไปจะเป็น fun fact เล็กน้อยนะครับ ถึงแม้ว่า Huang Miaoyin หรือที่เราเรียกว่าอาเมียวเนี่ยจะเป็นลูกสาวแท้ๆของปรมาจารย์สุดยอดค่ายกลอย่างปรมาจารย์ซีกงจิ้น แต่ความสามารถด้านค่ายกลของอาเมียวนั้นเรียกได้ว่า <laughs> ให้ภาพอธิบายกันแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค แล้วในที่สุดเราก็กลับมาสู่ช่วงของการคุยท้ายคลิปเช่นเคย อย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของข้อมูลภายในคลิปนะครับ คือข้อมูลภายในคลิปเนี่ยมันจะเป็นการเล่าโดยสรุปของผมเอาเอง ดังนั้น มันก็เลยไม่ได้มีความละเอียดเยอะขนาดนั้น ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปหาอ่านกันเอาเองเนาะ ซึ่งก็สามารถอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Tencent Animation เลย ซึ่งก็เป็น Tencent จีนนะ <laughs> ในไทยก็ยังไม่มีลิขสิทธิ์เช่นเคย โดยเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของปมภายในเรื่อง นั่นก็คือเรื่องของสุสานจักรพรรดินั่นเอง ก็เป็นสุสานจักรพรรดิเนี่ยเรียกว่ากล่าวมาถึงแบบมีบทเยอะมาก มีการกล่าวถึงเยอะมาก มีการแบบพูดถึงเยอะมาก แต่ข้อมูลเนี่ยเรียกว่าน้อยสุดๆเลย <laughs> แบบเราก็มีเท่าที่รู้อะครับ <laughs> แต่ว่ามันสำคัญมากๆด้วย ไว้เดี๋ยวข้อมูลมันมีขึ้นมาเมื่อไหร่ไว้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ทีนี้ในเรื่องของต่อไปก็คือเรื่องที่ผมสนใจก็คือเรื่องของตาลุงซูเหอหยางที่เรียกได้ว่าตอนนี้ก็แทบจะเป็นพระเอกคนที่สองของเรื่องนี้แล้วนะ เพราะว่าชีวประวัติของลุงแกที่เรียกว่าเท่เหลือเกิน แต่ที่ผมยังไม่ทำตอนนี้เพราะว่า ตัวของลุงแกเนี่ยผมรู้สึกว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยน่าจะมีบทบาทที่สำคัญมากๆเลยด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งลุงแกก็กำลังจะทะลวงไปสู่ระดับ ศักดิ์สิทธิ์เลยด้วย ซึ่งเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์แท้นะไอ้พวกระดับศักดิ์สิทธิ์เทียมเนี่ยคือผมยังไม่ขอ confirm ก็แล้วกันนะ <laughs> ว่ามันเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามันมีพลังในระดับศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือเปล่า โอเค ส่วนสุดท้ายที่อยากจะกล่าวถึงจริงๆก็คือเรื่องของว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้ผมจะไม่ว่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสอบ midterm แล้วก็สอบจิปาถะอีก ประมาณหนึ่ง ก็อาจจะหายไปสักระยะหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้หายไปนาน แล้วก็ไม่ได้ยุ่งอะไรขนาดนั้นแล้วด้วย ผมแค่ไปเตรียมตัวสอบเฉยๆ ก็เดี๋ยวหลังสอบเสร็จก็จะมาทำให้เป็นกิจจลักษณะเช่นเคย ดังนั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเคย <laughs> ไปละ <laughs> บาย